วิธีการเปิดสะโพกมาฝึกโยคะด้วยกัน คลิปนี้ติดตามได้เลยนะครับ โอเค วิธีหนึ่งนะครับ ทำแบบนี้เรียกว่า butterfly 5 นาทีได้เลย โอเค หลังจากนั้น อันนี้วิธีสองทำได้เลยแบบนี้นะครับ หายใจเข้าออกปกติตลอดเวลาทำได้ก็ดีทำไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องต่อสู้กับตัวเองนะครับทำช้าๆเลยนะครับ โอเค อย่าลืมนะต้องเปลี่ยนขาด้วยนะครับทำแบบนี้เลยหายใจเข้าออกปกติตลอด โอเค หลังจากนั้นต่อไป นี่วิธีนี้นะสำคัญมากๆนั่งแบบนี้ หลังจากนั้น twist นิดนึง และดูข้างหลัง โอเค เปิดสะโพกมากๆเลยนะครับ แน่นอนสลับด้วยนะครับ ประมาณ 30 วินาทีก็พอนะครับ ทุกวันเปิดได้เลย ใครตามคลิปนี้สะโพกจะเปิดอัตโนมัติและทุกอย่างสุขภาพดีมากๆเลย และผมก็แนะนำกินต้องกินตรีฟลาบูสเตอร์ add ไลน์สั่งได้เลยนะครับ